หลังคาต่ำขนาดนี้เขายกดำกันยังไงไปเบิงครับคลิปนี้มีคำตอบสิบิยกดำแบบฉบับหลังคาต่ำไปเบิงเขาก็จะถอยเขาช่องไม่จะไม่ช่องของมันอยู่เนาะช่องที่พ่อยกได้ยกขึ้นไปจมช่องขั้นอใอ้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้เนาะไอ้กรณีแบบนี้ก็ต้องมีผู้ช่วยแน่เนาะแต่คนเดียวก็ต้องลงมาเบิงยก ยกในเพราะทัานสุดปายในดอกแต่ว่าก็ต้องเดือดเดือดไปเรื่อยๆจะมีขั้นอยู่ทั้งหน้าอีกเพราะจังหวะเดือนไปถึงขั้นก็ค่อยเอาดำลงไปดำช่องไม่อยู่อยสูงที่สุดเฉียดเฉียดไปเลย่อแต่บันสูงมาสุดแล้วมันกิดใหม่มันกิดจะบ่ค่อยลงภาไยในดอกอันนี้ก็ยกที่ว่ายกในเพ่าท่านสุดอยู่ตัวลูกตัวลูกก็บจะสูงก็ตัวแม่เป็นพิเศษเนาะเนี่ย คิดค้านลเลยเขาก็บเรียนนาไปก่อนเรียนนาไปเขาช่องไม่เอายกขึ้นได้ชองไม้หมดเลยว่ายกย้ายไปเรือเเ่อยๆข้อที่ค็ดเบ้อไปเด้นระเียวเลยหันก้าวข้างหลังเลยเนาะเออข้อจุดยงหดลงมาแน่ยแหละอ๋อยกขึ้นเดียกเอาให้สูงที่สุดจะมี พนักงานซอยเบิองอยู่แต่ว่ากะพนักงานต่างชาติเนาะภาษามืออย่างเดียวนะกะเสียลอยมาเส้นอะไรเราเขาก็ต้องเบิองเัาเองน้ำเราขุดขับเนาะเด่นเด่นไปเด่นไปสุดข้ามนาแล้วกะยกว่าทัานเบิดอีกเนาะรอบทีสามเราเลยช่องทีสามเนี่ยเอาเบิดบอลซองเลย หาบเป็นเบิดจริงๆก็ต้องเขาไปโกยครับมันยกได้ขึ้นบ่สุดมันมันบ่ค่อยจไะไร้ปานเด็เนาะดำเฮามันพื้นมันบ่เรียบเนาะออง่ายๆงไเล่นขางกันหน่อยหนึงสี่มือบอกไวไๆไปๆๆๆเนาะขี้ข้าดขึ้นปเป็นเลือดนแล้วแหละเอา้าโกยเอาหน่อยนึงน่งมาแล้วต้องลงให้เบิดเนานะข้าอยู่ถ่ายหน่อยนึงพื้นดำเรียบดีก็จะลุกเบิด์อีออกแล้ ดำมันอยากเป็นลุมแน่แล้วเ,เท่าใส่งานสมบุกสุมบันทักงหลายโอ้ยเสียเยปียกแล้วพนะไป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 เอ้าเก๋ครับผมเสห็นพลังคิดเท่าเลยอ่ะขอบคุณครับ